ซีซั่นหนึ่งใกล้จบแล้วนะครับ คลิป
To the glory of Han!
สำหรับทีมอื่นนะ โอ้โห ตีเมืองแล้วไหม โอเค ในสุดเราก็เข้าสู่โลกเอียง จะได้จบสักที ให้หน่วยกล้าตายเขาเข้าไปตีก่อนนะครับ โอ้โห คือแบบแชร์ผลงานลบกันรัวๆ ดีไหม ดีไหม โอ้โห นี่ไง โอเค โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะ อือหือ แต่ละตัว โอ้ น่าสนใจนะเนี่ย สกิลนี่ แผนเจ็บตัวหารกล้า เสียไปก่อน เสียไปก่อน ผู้เล่นเขามี ไอ้สกิลอะไรเผื่อเราไปวิเคราะห์ต่อได้นะครับ เชียงลุยนะ เดี๋ยวก่อน โอเค โอ้ กองไฟนะครับ แบกศึก เนี่ย ใช้เขาใช้บ่อยกันนะ แบกศึกอะ เทพจริงอะ ให้เขาดูก่อน อืม สมาอี้มั่ง หารกล้ามองฟ้า เดี๋ยวเราเผื่อเราเอาไปใช้เป็น เอ่อ ตัวอย่างนะครับ เราดูก่อนนะ เพราะยังไงเราก็เข้าไปตียังไม่ได้หรอก ให้เขาเข้าไปสู้ก่อน ให้หน่วยเข้าตายเข้าไปก่อน อันนี้น่าสนใจมากสุดนี้ อืม คนนี้เขาใช้แบบนี้อ่ะ โอ้โห ขายขายไม่ได้ ขายไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวค่อยไปเคาะ เหลือเท่าไหร่นะ ตีได้ยังเนี่ย ยังตีไม่ได้นะ โอเค โอ้โห เก้าหมื่นเลย เก้าหมื่นหกสิบเก้าทับเลยนะ เออ หกสิบแปดแล้ว เอา ตีกันรัวๆ เอามีเสมอหนึ่งด้วย โอ้ย คนเสมอนี่มันน่าจะเทพเติมนะ กองทัพเนี่ย หกสิบหกละ รอก่อนนะครับ รอก่อน เข้าตอนนี้นี่ยับแน่นอน ทหารเราแม่งกากไง ให้พวกเข้าไป ให้พวกเข้าไปสู้ก่อน อุ้ยนี่นี่แชร์มาแล้วเนี่ย ตัวนี้ตัวนี้ เป็นไงนะ โอ้ คุณธรรมคำจัง แผนการนับร้อย โอ้โห มัน อื้อหือ skill ของแต่ละตัวนะ ไอ้ใส่ไส้ขุนนี่เขาใช้กันเยอะนะ ถ่ายไว้ก่อนถ่ายไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปเคาะไปหา เราแม่ง กิโลเราไม่ค่อยมี นี่เจอของทีมไทยแล้วมั่งครับ โอเค เป็นไงบ้าง ลูกเดียวพันลี้ เมืองมังกร ก้าเหนือสามทับครับ นี่เป็นไงคงมีคนใช้ก้าเหนือสามทับด้วย เรามีครับ skill นี้เก็บไว้เลย ทีมไทยเราไม่แพ้ชาติใดนะครับ <coughs> โอเค หมัดพยัคฆ์ หมัดพยัคฆ์เหรอ ไฟลามทุ่ง แผนการนับร้อยเตรียมพร้อมรบ โอ้ย สุดจริง สุดจริง อ่ะ ตัวนี้เป็นไงบ้าง ถล่มกวาดล้างเนี่ย แบกศึกเนี่ย ไอ้นี่ ไอ้คนคนนี้แม่ง หนักอยู่นะ ดู skill มันดิ พอละ ขี้เกียจเดี๋ยวเข้าไปเคาะ skill หลักๆก็มีไม่ค่อย ไอ้นี่หรอกเขาไม่ค่อยใช้เยอะหรอก มาดูก่อนในเมือง ห้าสิบเอ็ดแล้ว ใกล้จะได้เข้าบวกแล้วครับ สี่สิบแปดแล้วครับ รัวๆ เอ้ย สี่สิบห้าแล้ว รัวๆเลย มาดูกันนะครับแผนที่ โหลดก่อน โหลดก่อน ช้า โอ้โห ตีกันละนัวเลยนะ คือแบบ จะปิดจ็อบแล้วอ่ะ ทีมเราอ่ะ เดี๋ยวเราก็ ซีซั่นนี้ ซีซั่นหนึ่งนะครับ ใกล้จะปิดจ็อบแล้ว โหลดเสร็จยังเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้ อ่ะ ได้ได้ นี่ ถ้าเราดูมุมกว้างจะเห็นว่ามีการสู้ โอ้ มีคนยึดเยอะกันนะเนี่ย โอ้โห พันธมิตรนะครับ นี่กิวเรา เซิร์ฟเวอร์ยี่ เอ้ย เซิร์ฟเวอร์ห้าสิบนะเนี่ย อื้อหือ เยอะไหม พื้นที่เยอะไหม <laughs> ยับเยินครับ ดูก่อนเท่าไหร่ละ เข้าไป ลกเอียง ลกเอียง เมืองหลวงจ้า เหลือกี่กองครับ เหลือสามสิบหกกอง ใกล้จะได้บุกแล้ว อดใจไว้ก่อน ก็จะเป็น ดูความอลังการ ตั้งค่ายกันเต็มเลย แต่เรานี่ไม่ได้มาตั้งหรอก เราแม่งแบบ สายช้าง ดันเมืองอย่างเดียว รอเขาตีให้จบก่อน บุกดม แต่พวกแม่งมาตั้งเมืองกันเต็มอ่ะ ไอ้ตัวนี้คือแบบว่า ไอ้ตัวนี้เป็นรับฟรีนะครับ เมืองสีฟ้านี่รับฟรี skin เมือง ส่วนตัวเนี้ย ตัวนี้ต้องเติมเงินนะ ไอ้ skin ทองเนี่ย กัดเข้ามารูปโบนะครับ สังเกตดูได้ นี่นี่นี่ต้องเติม โอ้โห เติมเงินหนึ่งหนึ่งพันห้า ห้าห้าร้อยแปดสิบเลยนะ โอเค เยอะนะครับ พวกอื่นก็รอกันอยู่ เดี๋ยวพวกมีทัพหลักๆ พวกเก่งๆอ่ะ แม่งให้มันเข้าไปตีให้หมดก่อน เฮ้ย มีคนกิวอื่นมาตั้งด้วยเหรอเนี่ย เราไปตีกิวอื่นออกก่อนไหม เหลือเท่าไหร่ละ ยี่สิบเจ็ดกองครับ รอก่อนเถอะ พี่จะเข้าบูกับน้องแน่นอน ลคเอียงจ๋า ยี่สิบเจ็ดแล้ว ผ่านไปสิบนาทีนะครับ เฮ้ย ทำไมนิ่งเลย ยี่สิบเจ็ดอยู่เลยเนี่ย เอาไงกันเนี่ย ยี่สิบหกแล้ว จะได้ตีเมืองแล้วเว้ย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เอามาอีกกองครับ เดินเข้าไปละ เดินเข้าไปปุ๊บแล้วก็เดินออกทันที อ๋อไม่ใช่ โอ้ย นี่นี่นี่ตัวนี้ โอ้แต่มันไกลเหมือนกันนะเนี่ย พวกแม่งส่งมาอย่างไกลเลย นี่มาแล้ว นี่มาแล้ว เดินมาแล้วเนี่ย แนวหน้าครับ แนวหน้า ทีมโหดๆมันก็ต้องให้มันเข้าไปบวกก่อน โซ่เข้าไปสองทีมเลยนะ เสมอด้วย เสมอมาใกล้แล้ว เสมอเริ่มตีได้แล้วเนี่ย เหลือยี่สิบสามกองนะครับ นี่ก็เสมอ เริ่มตีได้แล้ว รอคำสั่งก่อน เดี๋ยวรอสักพัก เราเข้าไปเร็วเนี่ย เราจะตายนะครับ เพราะว่ามันมีกำลังคุ้มกันอะเยอะ มันสู้ไม่ไหว ไม่ใช่เลยหรอก เห็นไหม มันตาย มันก็เดินกลับ เดี๋ยวรอ รอเนี่ยก่อน รอให้ยี่สิบเอ็ดแล้ว เข้าหน่อยเร็ว เข้าหน่อยเร็ว กำลังโหดๆอ่ะ กูเราแม่งไม่โหดไง <laughs> ป้อมก็ไม่มาตั้งกับเขา เฮ้ย ใครทำอะไรวะเนี่ย โอ้โห รถ ลุยเลย ลุยเลย มาสามมามาดูไป โอ้โห มาโหดเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหกำลังห้าหมื่นนะ แข็งนะ ลคเอี่ยงนี่แข็งเลยนะ โอ้โห stop เหรอ เฮ้ย stop ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยแม่งเอาไงเนี่ย จะได้กินไหมเนี่ยเมืองเนี่ย สิบสี่อะไรเนี่ยรอด้วยกัน กดกันสี่สี่ โอเคสี่สี่ สี่สี่คะแนนด้วยกัน อ๋อสี่สี่คืออะไรเนี่ย อย่าไปตอนนี้คือเคี้ยคนอย่างนี้ ยี่สิบสองสี่สี่ด้วยกันเขายี่สิบสองสี่สี่อ่ะ อีกสี่นาที อีกยี่สิบเอ็ดกองสี่นาทีครับ มาละผู้หันกล้าโบะเอาให้ ไม่โบะอ่ะ มาแล้ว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  เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว โคจิโร่ บัวเอาให้รอคำสั่งโอ้งานหน้าหงายเลยครับ <laughs> มันสู้ไม่ได้แม่งตกมาเลยเราเดินกลับมาแล้วด้วย แล้วแล้ว แปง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 เสีย ได้ยังเนี่ยได้ยัง แปงแปงแปงแล้วเนี่ย เร็วเสมอเลยเนี่ย อีกสิบเว้ย โอ้ยอีกสิบแล้วลคเอียงจ๋า ดูรางวัลครับรางวัล บวกสองร้อยมุกสเบียงโอ้โหแสนหก แล้วก็อีแปะ สองหมื่นสี่ ค่าศัตรูโอ้โหบวกโอ้โห บวกอีแปะเป็นแสนสองกันเลยเนี่ย ยึดเมืองบวกอีกโอ้โห เดี๋ยวไปดูนะ พี่จะรอน้องเอง อื้อหือไปละ ไม่มีจ้าทหารคุ้มกันไม่มีจ้า งั้นก็ลุยสิจ้าทหารคุ้มกันไม่มี
Understood.
พี่บินมาอยู่ แล้ว
Consider it done.
Troops, full on assault.
จบก็ให้
Your wish is my command.
ทหารช้างมา มีกองทัพช้างเรา
Forward!
รอคำสั่งเลยสิ
Troops,
ช้างมีกองทัพช้างอยู่สี่สี่ห้ากองนะ
full on assault!
สอง
Undoubtedly.
สิงสิง อันนี้ก็เดียว
Ride forth and trample them.
มึงไม่จัดมากองเดียวกันวะไม่
Got it.
เอาหมดแล้วกองทัพเรามี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ปั๊บหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด มีแปดกองนะอ่ะดูคำมาดูปั๊บ
บุกเมืองหกร้อยเจ็ดสิบกองนะครับ เสมอหนึ่ง
โอ้ย ใกล้แล้วใกล้แล้ว เก้าหมื่นแล้วจ้า เก้าหมื่นแล้ว เกือบชั่วโมงเหมือนกันเนี่ยเหลือเวลาอีกสิบสี่นาทีนะครับก่อนเมืองจะ reset เมือง reset ที่บันเทิงเลยตีกันไม่แตกอ่ะ เก้าหมื่นแล้วขอดูรัวหน่อยเร็ว แชร์คนไทยแบบนี้ หน่อยหน่อยหน่อย โอ้โหทัพช้างสองตัวก็เอามาครับนี่ สู้ตายจ้า ของเราอะ ยับเยิน แปดหมื่นแล้ว เดี๋ยวเข้า พอจะจะไปได้กดสุ่มฮีโร่สักทีเนี่ยสองร้อยหยกเนี่ย ขอรัวๆหน่อยครับขอรัวๆหน่อย เอาเลยเอาเลยเอาเลย อ้าวไป ลงเร็วๆหน่อยสิโอ้ช้ามาก จวดๆหน่อย เฮ้ยกด สุ่มฮีโร่สักทีเนี่ย เร็วเข้า อู้ อีกสิบนาทีกับเจ็ดหมื่นจ้า โอเคเจ็ดหมื่นแล้ว ลคเอียงจะเป็นของเราแล้วครับ ลคเอียง เจ็ดหมื่นเองเร็ว เร็วกว่านี้ เอ๊ะเราพอจะเล่นได้ เขาแบบลงแบบเหมือนน้ำเลยวุบลงไปเลย เข้าตีจริงๆไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งพันหนึ่งหมื่นเอ้ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะประมาณพันกว่าๆเองนะเนี่ย สม่ำเสมอซะมากกว่า อีกแค่นิดเดียวเองเร็วเข้า เร็วหน่อยลคเอียง ลคเอียง เร็วเข้าเร็วเข้า ตรงนี้สามสิบมีลคเอียงด้วยเหรอ น่าจะเป็น ตอนต้นต้นเกมต้นต้นยุคนะลคเอียงยังอยู่ หกหมื่นแล้ว คือเข้าหน่อย เออนี่นี่นี่แบบนี้แบบนี้เออไหลลงแบบนี้แหละที่ต้องการอ่ะ สี่หมื่นนั่นแหละ
I swear I shall rout the rebels.
เออ นั่นแหละสามหมื่นเออลงแบบแบบนี้แม่งแบบจบจบเร็วมากเลยจริงๆเออเออนั่นแหละหนึ่งหมื่นแล้ว
Thunder strike!
ว้า แปด สามสอง เสร็จสิ้นครับ ป้า ตีแตกครั้งแรกจ้า นิ่งเลยทีนี้ แต่แดนแต่แดน โอ้โหโอ้ยังกับนกแตกรังอ่ะดูดิกลับไปหมดเลย กลับมา
Victory is achieved by the Return to camp!
ไม่อยู่หรอก
We withdraw. My soldiers must rest.
ถอยถอยถอย
Return to camp and
โอ้โห
Withdraw!
วิ่งกันให้ว่อนเลยครับ
Withdraw! Withdraw!
เอ้ยมีคนมาหลอยด้วยว่ะดูดิดูดิ เออหลอยไม่เสร็จไง มันไปสร้างเมืองอยู่ไหนวะเออแอบตั้งอยู่ตรงนี้
You end here!
ไม่เหลือแล้วเนี่ยมาทหารมาเต็มหมดเลยนะ หลังๆมันเริ่มเหลือน้อยโอเคมาดูของรางวัลครับ ลคเอียงแตกแล้วรอดูของรางวัลนะครับ นี่มา แทนแทนแทนสองร้อยหยกนะครับ โอเครับมาเลย รับแล้วก็ลบเลย ส่วนตัวนี้ไม่ต้องสนใจมันเร่งนะตัวนี้ บอกว่าใกล้ตีแล้วนะใกล้ตีแล้วนะดูแผนที่ครับ ฟับก็ให้แม่งรอโหลดดิกูแผนที่ อือหือ ข้างล่างนะข้างล่าง ในสุดก็เต็มสมบูรณ์ครับ สือโจ ต้องเป็นของเราแล้วจ้า กลับเข้าไป เร็วกลับเข้าไปในจอ จะไปสุ่มฮีโร่ แหลกแหลกมามาแล้วมาแล้ว โอ้กลับกันใหญ่เลย โอ้โห ดูดูดูวิ่งกันแบบ ดูเป็นอะไรกันเนี่ยดูดิ ลูกศรแม่งเต็มไปหมดเลย
The battle will be bloody,
โอ้โห
yet we face it without hesitation.
เมืองแตกทีนี้วิ่งกันให้ว่อนเลยนะครับ โอเคมา เมืองแตกไปละ ปับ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 ขอโจโฉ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  เปี้ยงเขาให้ครับเจอ งาติ่งเข้าไป ไอ้ที่แม่งไม่ไม่ไม่มีดวงเลยว่ะ อีกแปดชั่วโมงเจอกันใหม่กับอีกหนึ่งครั้งต้องได้โจโฉ โอเค พอคลิปนี้พอลคเอียงแตกแล้ว